สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อย เลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขจักรราศีรัฐบาลไทยค่ะ งวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เมื่อรอบที่แล้วเนี่ยนะคะ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์พงศกรให้ดวงดาวไว้ทั้งหมด สี่ ดวงดาวนะคะ ก็คือ แปดสามหนึ่งเจ็ด ค่ะ อ่า แปดสามหนึ่งเจ็ด เนี่ย ให้เลขเด่นเอาไว้ด้วยนะ แปดกับเจ็ด มาหนึ่งตัวค่ะ ก็มานะคะ เลขเจ็ดเข้านะคะ เลือกเป็นเลขบน เก้าเจ็ดเก้า ค่ะ อ่า
ก็คือเลขเจ็ดไปตรงกับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเฮงปังดังรวย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีดาวหนึ่ง
ค่ะ ดาวหนึ่งจับคู่เป็น หนึ่งหกหกหนึ่ง นะคะ ไปออกเลขล่าง
อืม
นั่นเอง
ครับ
ก็เฮงเฮงปังปังกันไป อาจารย์ก้อยและอาจารย์พงศกรนะคะ ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาเข้าร่วมพิธีตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เราจัดงานกันในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลกและเชียงใหม่ค่ะ
และไปถึงเชียงใหม่เลยทีเดียวนะครับอากาศดีมากนะครับ
ค่ะ
ในพิธีกรรมนี้ชื่อก็บอกแล้วว่า
ตัดเคราะห์สะเดาะกรรม แก้ดวงชง
อันนี้เป็นพิธีไทยแก้ดวงชงเป็นพิธีจีน
ค่ะ ค่ะ
นะเราทำถึงสองพิธีนะครับสองศาสตร์รวมผสมผสานอย่างลงตัวนะครับท่านใดสนใจอยากร่วมไปพิธีกับเราร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับรายละเอียดเรามีไปที่ไหนบ้างอาจารย์ก้อย
ค่ะ เราจะไปกันที่พิษณุโลกเพื่อไปทำพิธีปัดชงนะคะ ปัดชงเนี่ยจะมีเป็นพิธีของทางจีน
ศาสตร์จีน
อ่า โดยอาจารย์พงศกรจะเป็นผู้ปัดชงให้ทุกๆท่านนะคะ ด้วยตนเอง
เดี๋ยวเราจะพาเขาไปกราบไหว้เทพเซียนอีกต่างหากด้วยนะครับไม่ใช่ทำพิธีอย่างเดียวเรายังเที่ยวด้วยนะครับถ่ายรูปด้วยนะครับทานอาหารเจด้วยกันนะครับพิธีเนี่ยตรงนี้ที่อาจารย์ไปเนี่ยก็ต้องอาศัยเทวดาตรงไหนที่มีเทวดาที่สื่อกันได้หนึ่งสองที่เทวดาแรงๆนะครับอ่าก็จะขอพรและบารมีท่านมาร่วมพิธีกันมาช่วยนะครับให้คณะของเรา ตัดสิ่งที่ไม่ดีไอ้คำว่าปีชงหลายคนไม่เข้าใจ
ค่ะ
อืมไม่จำเป็นต้องชงมาได้ไหม
มาได้
อ่าแล้วคนที่มานี่เหมาะกับแบบไหนยังไงต้องมา
คนที่รู้สึกว่าชีวิตติดติดขัดขัดหรืออยากจะปังโดยสะดวก เหมือนการทำความสะอาดร่างกายนั่นแหละ
อืม
อ่า ง่ายๆเลยนะคะ
ครับ อ่าแล้วถ้าเกิดมาพูดถึงปีชงบ้างนะครับเราต้องให้ความรู้ศาสตร์จีนปีชงปีนี้เป็นปีอะไรเอ่ย
ค่ะ ปีมะโรง
มะโรงธาตุอะไรธาตุไม้ปีที่แล้วเป็นปีเถาะธาตุน้ำ
ขัดไม้ ค่ะ
เสือน้ำเถาะน้ำปีนี้มะโรงมะโรงไม้นะครับไม่ใช่มะโรงมังกรทองหรือมังกรไฟนะครับ
ค่ะ
อ่ามะโรงคือมังกรนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเป็นดิถีธาตุไม้อ่าไทยสวยธาตุไม้เพราะฉะนั้นถ้าใครเกิดปีมะโรงที่เป็นธาตุไฟ
ค่ะ
ก็จะดียิ่งธาตุทองยิ่งปัง
อืม
อ่าแต่ใครที่เป็นธาตุดินเนี่ยเจอไม้ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคือเราจะรู้ได้ไงว่าเราชงไม่ชง
ค่ะ อืม
ไม่ต้องคิดเยอะมาอะไรที่เป็นอุปสรรคเราปัดทิ้งหมดเลยมาเข้าพิธีตัดทั้งจีนและไทยทำพิธีมันก็ลื่นปื๊ดเลยทีนี้กลับไปก็ปังง่ายๆนะครับที่สำคัญที่เขาบอกสุภาษิตจีนเขาบอกว่าไงเก่งไม่เท่ากับเฮง
ถูกต้องอ่า
เก่งนี้ไม่กลัวนะครับกลัวความเฮงจำคำอาจารย์ไว้นะ
ใช่แล้ว
อ่าเก่งแทบตายแต่ไม่เฮงก็ไม่สู้ปีชงเนี่ยนอกจากวันนี้ปีมะโรงนะนะมันเริ่มนับตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์
ค่ะ
สองพันหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะตรงนี้อ่าเขาเรียกโหราศาสตร์จีนจะตัดตรงนี้เป็นต้นไปนะครับตัดนักษัตริย์ไม่ใช่วันตรุษจีนนะอ่าตรุษจีนเป็นเพียงวันเฉลิมฉลองแล้วไม่ใช่ปีใหม่ไทยก็ไม่ใช่สงกรานต์ถ้านับแบบศาสตร์จีนนะครับอันนี้ต้องต้องคุยก่อนถ้าเราจะว่าชงต้องนับแบบศาสตร์จีนและชงกับปีอะไรบ้างมะโรงชงอะไร
ค่ะ นะ จอค่ะ
ปีจอชงแน่นอนนะครับชงดีชงไม่ดียังไม่รู้นะเพราะเราไม่ได้ไปผูกดวงของศาสตร์ในศาสตร์จีนเราจะไม่รู้เลยนะครับเอาว่าชงก่อนนะครับและที่ชงร่วมอีกสอง
อืม
สองราศีคือ
ปีมะแม่และปีฉลู
อ่าฉลูและมะแม่นะครับปีชงนะครับใครที่รู้ตัวว่าติดติดขัดขัดอุดอึดอัดมีอุบัติเหตุบ้างอะไรบ้างไปทำพิธีปัดด้วยกัน
จ้ะ ค่ะ
เราไปทำพิธีอย่างเดียวไหม
อ่าเราไปทำบุญด้วย
ไปทำบุญด้วยแล้วก็ไปพักผ่อนด้วยการไปของเราเนี่ยอาจารย์ก้อยนอกจากทำพิธีแล้วพักผ่อนคลายประจุความเครียดออก นะฮะไปพักผ่อนบรรยากาศที่ดีๆเนี่ยวิวหลักล้านเลยอาจารย์บอกที่เราจะไปพักกันนะฮะและเช้าเราก็จะไปไหว้พระธาตุดอยคำ
ค่ะ
นะครับพระธาตุดอยคำนี่มีอะไรดี
เป็นหนึ่งในสถานที่ที่คนน่ะไปขอโชคลาภแล้วถูกกันมากที่สุด
เยอะ
ไปแก้บนกันมากที่สุด
อ่ะกับหลวงพ่อทันใจ
นะคะ เรียกว่าขึ้นชื่อเลยทีเดียว
อ่าครับแล้วเราก็ยังไปไหว้ พระธาตุประจำปีเกิดที่
วัดพระสิงห์
อ่าปีมะโรงนะครับแล้วก็อีกหลายที่ที่เราจะพาไปบางจุด
ค่ะ อืม
เราก็ อยากจะไป มีรายละเอียดอีกนะแต่เราจะขอข้ามมาที่เราจะไปวัดอะไรดาราเลยนะครับ
วัดป่าดาราภิรมย์ค่ะ
อ่าวัดป่าดาราภิรมย์วัดสวยอีกวัดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ไปถึงเชียงใหม่ไปอิ่มเอิบไปนอนซับบรรยากาศในฮวงจุ้ยที่ดีนะครับอาจารย์จะพาไปนอนในสถานที่ที่ฮวงจุ้ยที่ดี ไปซับพลังตื่นมาสดชื่นแน่นอน วิวหลักล้านอ่ะ
ค่ะ
อ่าได้ไปนอนในที่ตรงนี้อาจารย์บอกเลยนะ โดยการนำของอาจารย์ อันนี้ต้องบอกว่าใช้ความสัมพันธ์ ทางของพระนางจามทีวีสมัยที่ยุคอาจารย์เป็นพระราพระยาโหราธิบดีของพระนางจามนะฮะ ก็รับรู้ได้ว่า อย่างวัดพระธาตุดอยคำก็เชื่อกันว่าพระนางจามมาสร้างอ่าเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์เป็นโหราธิบดีในยุคพระนางจามการที่จะพาไปนี่มันง่ายกว่านั้นเยอะเลยในการเบิกทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว โอกาสดีๆถือว่าไปพักผ่อนนะครับปีใหม่และไปถึงเชียงใหม่อีกนะครับสามวันเพียงพอและจุใจ ไปกลับมาให้คิดถึงกันอีกอืม
ยังไม่จบเท่านั้น
ครับ
อ่าต้องบอกก่อนเสร็จจากที่เชียงใหม่เราก็จะมาต่อกันในพิธีของศาสตร์ไทยค่ะปิดจ็อบจบแน่ต้องบอกก่อน
นะ อ่านะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คนที่ไม่สามารถมาได้อยู่ต่างประเทศอยู่แดนไกลทำไงจันก้อย
ฝากรายชื่อเข้ามาค่ะทำพิธีปัดชง
อ่ามันเป็นศาสตร์ ของทางไสยเวทเอางี้แล้วกัน
ค่ะ
นะครับเรียกสูตรเรียกชื่อเรียกนามแทนตัวท่านใส่ชื่อนามสกุลตัวท่านผูกดวงตัวท่านมาหนึ่งดวงไม่ได้ผูกดวงแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับอันนี้เป็นไสยศาสตร์เลยนะครับผูกมาผูกลูกผูกผูกรูปผูกนามอ่ะเหมือนตัวท่านเลยบรรจุตรงนี้แล้วทำพิธีปัดแทนตัวท่านนะครับทุกขั้นตอนสำเร็จหมดนะครับเหมือนกับทุกๆปีที่เราทำมา
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าพอตอนที่ขณะอาจารย์ปัดอาจารย์รู้เลยว่าคุณติดอะไรคุณจะมีโชคตรงไหนอย่างเช่นปีแรกที่อาจารย์ก้อยเล่าให้ฟังมีอะไรบ้างนะอาจารย์จำไม่ได้
คือหลายท่านฝากรายชื่อเข้าไป จำไม่ได้ก็เลยต้องกดอัดเทปทีละคนคือ run number กันนะคะทีละคนแล้วก็อัดแล้วก็แจ้งกับคนที่เขาฝากรายชื่อมา
อืม
มีอยู่ท่านหนึ่งจำได้ว่า อาจารย์พงศกรบอกว่าปีนี้มีเกณฑ์จะได้รับมรดก ปีนี้มีโชคลาภใหญ่จะได้รับมรดก อันนี้เขาก็ได้รับมรดกจริงๆเฮงจริงๆ
อ่า
นะคะ
คือเวลาติดอะไรเนี่ยตอนที่อาจารย์ทำพิธีอาจารย์จะรู้อย่างคนที่ไปด้วยกันกับอาจารย์เนี่ยเราคุกคีอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ต้องบอกว่าใครมีอะไรไม่ดีอาจารย์จะรู้นะครับไม่ใช่มาเจอหน้ากันแป๊บๆบางทีมันมันหลบนะครับสิ่งที่ไม่ดีมันหลบได้ยกตัวอย่างเช่น ของคนลูกค้าคนหนึ่งเร็วๆเนี่ยที่ที่ที่เขาบอกว่าปีชงพอดี แล้วเขา วันนั้นมาพิธีของพระราหู
ค่ะ
ที่เราจัดกัน กลับไปก็หน้าใสอยู่นะราศีออร่าก็ใสไอ้แต่วันเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยยังเดือนเดือนธันวา
อ๋อ ไปเจอกัน
เอ๊ะทำไมไปเจอทำไมหน้าเขาคล้ำแบบออร่าหายอ่ะไม่ใช่คนโดนแดดนะไม่ใช่คล้ำแบบคนโดนแดดนะ แล้วเขาเอ๊ะ ช่วงนี้มีปัญหาหงุดหงิดหรือมีอะไรไหมเขาบอกมีเพิ่งไปชนเด็กขาหัก โอ้โห
ไม่ใช่ชนเด็กอะค่ะเพิ่งขับรถ
เด็กมาชน เขาขับรถเก๋งอาจารย์ก็ต้องอธิบายให้ฟังนะเขาขับผู้หญิงคนนี้เขาขับรถเก๋งแล้วคู่กรณีเป็นเด็กขับมอเตอร์ไซค์มาชนเสร็จแล้วยังไม่ได้ขาหักหรอกแต่ไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาทับตัวตัวเด็กเอง
ค่ะ
<laughs> ขาเลยหัก
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นความยุ่งยากนะครับอาจารย์เจออาจารย์ก็งง
ค่ะ
เออคำนะแล้วก็นั่งคุยสักพักหนึ่ง อาจารย์ก็บอกไอ้วันนั้นเจอกันที่งานพระราหูที่มาพิธีบวงสรวงอาจารย์ก็เห็นอยู่นะเพราะใครร่วมพิธีเนี่ยอาจารย์จะเช็คทุกคนอยู่ในพิธีเนี่ยใครติดอะไรอาจารย์จะเรียกมาหมดนะถ้าใครติดอะไรอย่างคุณอ้อที่เป็นพนักงานแบงค์
ค่ะ
อาจารย์บอกมานั่งใกล้ๆมานี่มาทำตามนี่งี้นะคาถาที่พาสวดอ่าถ้าอยู่ใกล้มันจะรู้แล้ววันนั้นนั่งคุยกันสักพักใหญ่ๆนะเป็นชั่วโมงนะ คือเหมือนขาหน้าเขาจะสว่างขึ้น ไอ้สิ่งไม่ดีมันจะหลบไงถ้านั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่นานๆมันจะไม่ไหวสิ่งที่ไม่ดีมันจะมันจะต้านแรงอาจารย์ไม่ไหวมันก็จะหลบ อ่าอาจารย์เห็นแล้วอย่างเงี้ยแวบไปแวบมาบางคนแวบไปแวบมานะ
ค่ะ
อืมก็เห็นแล้วว่าเอออันเนี้ยเขาไปลงเพลงพัดมาหรือไปติดอะไรมาก็เลยถามเขาก็ได้ความว่าเขาไปงานศพมา
ค่ะ
วิญญาณในศพที่ตายเนี่ยมาตามเราหรือมาแกล้งเราไม่ใช่นะครับคือเราไปดวงเวลาดวงไม่ดีเวลาเดินไปไหนมาไหนหรือแม้แต่ขับรถไปในที่เปลี่ยวๆหรือตอนที่มีอุบัติเหตุบ่อยๆมันอาจจะตามเรามาก็ได้ นะครับอ่าอันนี้มันเป็นเรื่องของอะไรความโชคไม่ดีแล้วกันนะครับจะบอกว่าซวยอย่างเดียวไม่ได้เอาว่าช่วงจังหวะโชคไม่ดีมันก็จะมีสิ่งเหล่านี้ตามมานั่นเองครับพอดีเจออาจารย์อาจารย์ก็เรียกกันอ่ะสุดท้ายแล้วรู้แล้วชัดเจนว่าโดนมาแน่นอน
อืม
ก็เลยให้เขาอาบน้ำมนต์เอาน้ำมนต์ให้เขาแล้วก็เอา เอาให้เขาไปทำอ่ะโอเคก็จบเพราะว่าช่วงนั้นอาจารย์ไม่ไหวงานเยอะแล้วก็ไม่ว่างก็เลยเขาไปอาบเองเขาก็สว่างขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ได้ตามไปเที่ยวทริปพิธีบวงสรวงหลักเมืองกับเราด้วยนะครับก็กลับไปก็ happy กันทุกคน นะฮะ
ค่ะ ท่านใดสนใจจะร่วมเดินทางหรือเดินทางไปเองนะคะ ค่าใช้จ่ายท่านละ หกพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ หรือท่านใดที่ไม่สามารถร่วมเดินทางได้ สามารถฝากรายชื่อเข้ามาทำพิธีปัดชงกับเราได้นะคะ ค่าใช้จ่ายท่านละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ
ทุกพิธีที่เราทำคุณก็ทำได้ทำร่วมทุกพิธีเลยนะอ่าถึงตัวคุณไม่ได้มาก็ได้หมดอืม
ค่ะ ค่ะ
นะก็สนใจก็ทักมานะครับหรือสแกนที่ คิว อาร์โค้ดที่ขึ้นอยู่นะตอนนี้
เดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้นะคะ อาจารย์พงศกรให้ดวงดาวไว้ทั้งหมด สี่ ดวงดาวเหมือนกันนะคะจะมีอะไรกันบ้าง
ครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวนะครับณเวลาที่กองสลากประเทศไทยกำลังหมุนอยู่นั่นเองนะครับจึงมีกลุ่มดาวสี่ตัวดังต่อไปนี้ครับอาจารย์ก้อยเชิญครับ
ค่ะ ตัวที่หนึ่งคือเลขแปดนะคะ ตัวที่สองก็คือเลขสี่ค่ะ เลขศูนย์ค่ะ และเลขหนึ่งค่ะ แปดสี่ศูนย์หนึ่งค่ะ อ่า เราก็มาฟันกัน เดี๋ยวเรามาจับคู่กันดีกว่า
อ่าอาจารย์ก้อยทำไมรีบบอก
ฮะ
ดาวเด่นไปเลยอ่ะเดี๋ยวจับคู่ก่อนเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะคะ เลขแปดค่ะ แปด จับคู่ได้เป็น แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก และ แปดเก้า ค่ะ เลขสี่ค่ะ จับคู่ได้เป็น สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด และ ส สี่เก้า ค่ะ เลขศูนย์ค่ะ จับคู่ได้เป็น ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์แปด ค่ะ เลขหนึ่งค่ะ จับคู่ได้เป็น หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด และ หนึ่งเก้า ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูดาวเด่นนะคะ ดาวเด่นของอาจารย์พงศกร สี่ตัวเนี้ย อาจารย์พงศกรให้ดาวเด่น แปด กับ หนึ่ง มา หนึ่ง ตัวค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาจับคู่กัน ถ้า แปด มาจับคู่ได้เป็น แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก และ แปดเก้า ค่ะ ถ้า หนึ่ง มานะคะ จับคู่ได้ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด และ หนึ่งเก้า ค่ะ
ขอให้ท่านเฮงปังดังรวย
ค่ะ ก็
ส่วนดาวดับสายเวลาที่เลขปลดหนี้ไปตามดูได้เลยครับ
ค่ะ เทปนี้ออกเลขปลดหนี้ออกแล้วนะคะ ท้ายนี้เราจะต้องฝากพิธีกรรมดีๆอย่างตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปีนะคะสำหรับปีนี้ใคร ที่สนใจจะร่วมเดินทางไปกับเรานะคะ เราไปเที่ยวกันพิษโลกเชียงใหม่นะคะ หรือถ้ามาไม่ได้อยากจะฝากรายชื่อมาทำพิธีปัดชงก็ยินดีนะคะ รีบทักทายเข้ามาพิธีกรรมดีๆ ปีละครั้งเดียวเท่านั้น วันนี้เราสองคนลาไปก่อน พบกันใหม่เทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ